นักเรียนจู่โจมธีรศักดิ์ลักษณะอัลฟาสาม
ผมนักเรียนจู่โจมกฤษณชัยบัวแดงอัลฟาสี่นะครับ
วันนี้เราได้รับมอบหมายภารกิจให้มาทำการเดินแผนที่เข็มทิศ
เดิน แผนที่เขียนทิศพิจารณาภูมิประเทศนะครับ
เทศ ในพื้นที่จริงครับ
ในศาสตร์ พื้นที่จริงนะครับ
บริเวณเขา
เขาดินนะครับ
เขาดินได้รับมอบหมายภารกิจแต่ละคนให้ไปทำการเดินเป็นคู่บัดดี้ครับโดยจะ
กำหนดพิกัดให้แต่ละพิกัด
กำหนด พิกัดให้แต่ละจุดซึ่งทำการเดินให้ค้นหาที่เท่าที่ได้รับมอบหมายแต่ละจุดไปทั้งหมดเจ็ดจุดด้วยกันนะครับตอนนี้ก็
ครบแล้วครับ
พวกผมก็ได้ทำการค้นหาจนพบแล้วหมดแล้วครับทั้งเจ็ดจุดแล้วก็ส่วนใหญ่ก็กำลัง
ค้นหากำลังเดินต่อ
ค้นหาเดินต่อไปครับหาทางจุดต่างๆซึ่งวันนี้ก็ทำให้ได้รู้ถึงความยากลำบากในการเดินในภูมิประเทศจริงซึ่งลักษณะภูมิประเทศจะเป็นเขาซึ่งการเดินบนเขานั้นจะทำให้เราเหน็ดเหนื่อยพร้อมกับเป้สนามยุทโธปกรณ์ของเราที่บรรทุกไปด้วยทำให้เรานั้นล้าทำให้ฝึกให้เรามีความอดทนจนสามารถปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จได้จากการฝึกในครั้งนี้ก็ทำให้เราสามารถได้รู้ถึงการปฏิบัติภารกิจภายใต้เวลาที่กำหนดนะครับและก็การทำงานเป็นทีมระหว่างคู่บัดดี้ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีที่เราจะต้องปฏิบัติภารกิจร่วมกันที่จะสามารถเดินเพื่อไปหาเป้าหมายและภารกิจที่ได้รับมอบเพื่อให้สำเร็จซึ่งจะต้องใช้ทั้งความพยายามความอดทนใช้ทั้งแรงและใช้ทั้งสติซึ่งการเดินในภูมิประเทศจริงก็มีอันตรายอยู่มากมายไม่ว่าจะอันตรายจากหนามหรือว่าโขดหินซึ่งเป็นทางที่เดินได้ยากลำบากในภูมิประเทศจริงก็แสดงให้เห็นถึงในการฝึกที่สามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงในสภาวะที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาก็เป็นพื้นฐานหนึ่งในการฝึกหลักสูตรการรบแบบจู่โจมที่ศูนย์การทหารราบแห่ง